อันคันที่ห้าเนี่ยนะ
มาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับซูเปอร์คัพ
ที่เสียเนี่ยที่บ่มีกระแตะบอกว่า
โอเพ่น เป็นช่างแจวนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด
มาดูในสนามนะครับหยอกล้อกันเล่นนะครับสิบคันที่แจ้งชื่อมานะครับรุ่นนี้เป็นซูเปอร์คัพ
เป็นเจ้าโน่นะครับ ใช้รถเบอร์สองนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอีกมันอีก
โอเพ่นเก็บคะแนนนะครับ
หนึ่งรุ่นนะครับ
และรุ่นต่อไปนะครับสูตร วี ไอ พี กิติมศักดิ์ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นะครับต่อจากรุ่นรถด้วยนะครับ
และเราขอแจ้งว่าเรื่องสูตร วี ไอ พี นะครับมีถ้วยรางวัลให้ทั้งหมด สิบห้า รางวัลเลยครับ
รายชื่อแจ้งไว้สิบคันนะครับ รุ่นที่สี่ทูโอเพน
เก้าสามครับ
มาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซูเปอร์คัพ โอเพ่น รุ่นนี้กำลังจะปล่อยตัวนะครับ
ไปแล้วนะครับฟันตลบกบตลาด
มาครับ มาดูครับ รถประมาณสิบกว่าคันประมาณนี้นะครับ
มาดู อันดับน่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบเก้านะทุกพุทธมาศหรือเปล่า
ซุปเปอร์คัพโอเพ่น ใครนำนะครับ มาดู
นำมาโดยณัฐวุฒิพุทธมาศนะครับเบอร์สองสี่หนึ่งใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบเก้านะ
ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นรถทีมเชียร์คิว คู่แฝดสี่สี่หนึ่งยาวมาเลยนะครับเป็นโครง
เลี้ยวเรียบร้อย
จี ไอ เอฟ เครื่อง เคอาร์
ดูผู้นำนะครับ
มาแล้วรอบที่หนึ่งนะครับโอช็อตมาแล้วนะครับสองสี่หนึ่ง
น่าจะเป็นโจเมืองเลย
เราโจณัฐวุฒิพุทธมาศ
ที่สอง
ที่สองเป็นแจ็คสันเบอร์สามที่สามเป็นเบอร์สามสิบห้าบ็อกเกอร์
ที่สาม ที่สี่ที่ห้า
เออที่สี่เบอร์ที่เป็นเจ้าเสือหรือเปล่า
ช่างโจ
เจ้าเสือยี่สิบสี่เออนัทวุฒิ จากห้าลำดับแรกในรอบแรกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในห้ารอบที่จะแข่งในรุ่นเก็บคะแนนของซูเปอร์คัพโอเพ่นนะ
คะแนนนะครับรุ่นนี้ ซูเปอร์คัพโอเพ่น สนามที่สี่
ไม่ถึงไม่ถึงยามั้งเบอร์เจ็ดสิบเอ็ด <laughs> ไม่ถึงยาเออ
ดูผู้นำนะครับ เป็นโจเมืองเลย โจมือระเบิด ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด ที่เก้า
มาดูในสนามต่อไปนะครับเป็นสองสี่หนึ่ง ยาวไปเลยนะครับที่สองเป็นเบอร์สามเจ้าแคมปัส
ช่างแจวโนนประดู
เออที่สามอยู่ไหน ที่สามบ็อกซี่เอาออกมาแล้วหนึ่งคันยี่สิบเอ็ดน่าจะเป็นลีโอ รถมีปัญหาอะไร ลีโอนะครับตอนนี้เหลือรถเก้าคันอยู่ในสนามเอาไปโมใหม่เอามาขี่รุ่นอื่นต่อไปเออ นะครับสำหรับรอบที่สองยังเป็นสองสี่หนึ่ง เออสองสี่หนึ่ง ณัฐวุฒิพุทธมาศ
ที่หนึ่ง
ไม่ใช่ เค อาร์ ซะแล้วเครื่องดังสี่จังหวะแบบนี้เออ
ที่สอง นี่น่าจะเป็นที่สาม
นะครับแข่งกันทั้งหมด ห้า รอบสนามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่สี่ซูเปอร์คัพโอเพ่นครับจะดอน
ขออภัยนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ส่งเข้าประกวดนะครับ สองสี่หนึ่งนะครับขออภัยข้อมูลนะครับเป็นรถของดับเบิลยูอาร์ซี
เจ้าโน่ เจ้าโน่อยู่ประมาณอยู่ที่หกหรือเปล่าครับเจ้าโน่นะครับลงกรุงช่างน้ำ
โอ้โหกลุ่มหลังไล่บี้กันขนาดเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับเบอร์เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เออเจ็ดสิบเอ็ด ผิดฟอร์มวันนี้ผิดฟอร์ม ไม่ชอบสนามทรายหรือเปล่า
ช่างแจวเป็นยังไงครับวันนี้ช่างแจว
ชอบสนามทรายหรือเปล่ารุ่นต่อไปนะครับ วี พี สามสิบห้าแมนเก็บคะแนน
เข้าครับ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 
ดึงถอยหลังดึงถอยหลัง ธงโบก
เจ็ดเลยนะครับ
เบอร์สาม โอ้โหเก็บบัตรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเคพี่โจ๊กจัดการแล้ว กู้ภัยครับกู้ภัยพี่โจ๊ก รับดูในสนามต่อไปสองสี่หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ยังนำอยู่ ลำดับต้องเปลี่ยนแบบนี้ลำดับต้องเปลี่ยน ลำดับต้องเปลี่ยนแล้ว ระวังด้วยครับกรรมการ ขอกู้ภัยครับขอกู้ภัย
ช่างแจวไปเรื่อยๆครับช่างแจวเกียร์สิบเอ็ด เรียบร้อยเข้าเรียบร้อยแล้วครับที่หนึ่งน่าเป็น
เข้ามาแล้วนะครับสองสี่หนึ่งปรบมือให้
โจ้เมืองเลยมือระเบิดโอเคสวัสดีครับผม
ดับเบิลยูอาร์ซี ณัฐวุฒิ